ฮัลโหล
ครับ กราบนมัสการครับ
เดินของ มองรถโตละ
ฮะ
มองกับเขาหาลุงเลย
บอก พอดีอันผมมีลูกค้านั่งคุยกับลูกค้า
โอ้เออก็ธรรมดา
<laughs> นั่งคุยกับลูกค้าอยู่โอ้ย
อืม
กลับเข้ามาเอาอืมพระอาจารย์โทรมาตอนที่มาสั่นผมก็เลย <laughs> ฝ้าวโทรกลับ
ไปตลาดไปซื้อของ
อ๋อไปซื้ออย่างเนาะครับ
ไปซื้อของมาใส่เชียงก็จะไปซื้อไฟซื้อ อันนี้ปัดผ้าปัดยังไป
อ๋อครับ
ซื้อไฟก็ปัดผ้ามัน ที่คนที่ไปปัดของเงี้ยอยู่สูงสูงพัดมาถึงหาเนื้อช่วยอย่างที่นะ
อ๋อครับผม
เออคนนอนๆหรอเป็นปัดดอก เลยเป็นหนังสือ พ่อเราเดีย
ครับผม
เด็กวิ่งวันนี้ครับ วิ่งเจ็ดกับแปดเด้อ
วิ่งเจ็ดกับแปด
แมน จับคู่กะ เจ็ดหนึ่ง
วิ่งเจ็ดกับแปด เจ็ดหนึ่ง
อ่อนมาแบบเลขตัวเก่าอยู่ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่า วันนี้เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แปดสองแปดสอง
แปดสอง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เน้นแปดเอ่อหนึ่งเอ่อเน้น เจ็ดศูนย์กับแปดหนึ่งเด้อ
เน้นเจ็ดศูนย์กับแปดหนึ่ง
เป็นแนวทางคือเก่า
ครับ
ก็บ่ต้องกลับ วุ้นล่างบน
บ่ต้องกลับแม่นบ่ครับ
บ่ต้องกลับวุ้นล่างบน
ครับ
อันนี้เลขสามตัวกะ เจ็ดศูนย์สี่
สามตัวเจ็ดศูนย์สี่
แปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
หกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้า
เน้นที่เจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่
เน้น กะเลขสามตัวเลขสองตัวกะไปหาซื้อเบิ่งเอา มามันมา อืม
ครับ
สองตัว มันมาก็ลองซื้อเบิ่ง หลังตัวละสิบบาทยี่สิบบาทเด้อ
ครับเอา
ผมพักเขาอีกวันนี้บ่เขาแต่ว่างวดต้องหันบ่เขา ก็ขอโทษเอฟที่หลายๆ
ครับมีเขามีหลุดครับผมมีเขามีหลุด เป็นเรื่องปกติ
แต่ว่า แต่ว่ามันเขาไว้เขาเลขถูกบ่นะ
ผม อ๋อ
เลขถูกเขาเจ็ดสองเต็มเต็มเลย
ครับ
ถ้าในต้องให้ลงเบิ่งบ่ฮะลงต้องให้เนาะแต่ว่า
ครับส่งให้อยู่ครับ
เออต้องอยู่แต่ว่าเลขทูปน่ะตอนยกออกยกข่อยไว้น่ะเนี่ยมันแรงน่ะมันก็เห็นอยู่เจ็ดสองอ่ะนะ หนึ่งเจ็ดสอง บัดนี้ยามมื้อเช้ายกออกมาสิมาตายลูกมันลมพัด ลมเทลงไปเลย เออลมแล้วยังเห็นอยู่เลขสองกับเลขเจ็ดน่ะเห็นอยู่เอ้า มันสิให้แล้ววะตอนเนี้ย เลยทายไปเบิ่งก็ตอนที่ลงที่เบิ่งเห็นตัวใดบ่ฮู้เนาะ อาจจะมันลงเทลงกับติดอาจจะเลี้ยวบ่เห็นแน่ จริงนะ
ครับ
ตอนในใจที่ว่ามันตอนที่บ่ทันลมมันเห็นอยู่เจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสอง วันนี้บ่ทันจุดดอกจุดมื้อเนี้ย
อ๋อมื้อนี้มื้อนี้วันพระเนาะครับ
แม่นั่นพระใหญ่มื้อนี้
อืมวันพระใหญ่จุดจุดมื้อนี้
ขึ้น ตาขึ้นเต็มดวง
ครับ
ก็สิจุดนี่แดงนี่ล่ะก็สิ ก็สิส่งไปเบิ่งดอกถ้ามันเป็นตัวใดก็ไป ตีทายกันเด้อลุง
ครับ อัน
ตรง
เดี๋ยวผมขอทวนตัวเลขครับพระอาจารย์ครับ
จ้าจ้า
ผมขอทวนตัวเลขนะครับ เลขงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ เด่นวิ่งเจ็ดกับแปดนะครับ เด่นวิ่งเจ็ดกับแปด
แม่
ก็มีจับคู่มีเจ็ดศูนย์เอ้ยเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ แปดสองแปดหนึ่งเน้นที่เจ็ดศูนย์กับแปดหนึ่งถือว่าครับ
ถูก
ครับผมสามตัว เจ็ดศูนย์สี่แปดหนึ่งสอง หกหนึ่งห้าเน้นที่เจ็ดศูนย์สี่ ถูกป่ะครับ
ถูกต้อง
ครับผมเอา พี่น้องที่รับชมอยู่กับ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ครับ มันออกได้มาได้ทุกตัวละแต่ว่าเขาสิมีความมั่นใจส่ำใดเขาสิมี ดวงมีวาสนาส่ำใดเงินเทวดานี่ <laughs> เออ เอาเอาแน่บ่ได้
แม่น
อืม ว่าเป็นสิบ่มากับมาดีคือเก้าเก้างวดนั่น
แม่นนี่ก็ว่าเดี๋ยวมายังมาเนาะ
มาเก้าเก้าเต็มเต็มเลย
อื
งวดนี้ไปสัญจรไปออกกัน อาคารหลังที่ออกสลากซ้ำบ้านเลขที่เลขที่ เก้าศูนย์สี่เนาะ
เออแม่น
อ่าไปออกหันซะ
อ๋อคันนี้อันนี้ตัวคันเลยเลยก็ได้
ครับ แต่ว่า ไอ้สายเอกชนเขาเจ้าก็ ระงับไว้นะ <laughs> ออกมาอีหลี
ย่านนี้ ย่านกันเนาะ เอกชนเขาย่านอยู่แล้วหรอเพราะว่าเขาไม่ยอมแพ้นะ
ครับ
เขายอมขาดทุนเถอะ
ผู้แพ้หลายเป็นนั่นไทยพี่น้อง เอฟ ซี แหละผู้แพ้หลาย
แม่นก็ได้ขาอ่อนเลยเลยเลยก็ได้
ครับ บางคนเอาไว้ได้คักๆแล้วเขากลับขึ้นมาให้เมิดเอารถ <laughs> แก้แก้ตัวว่าได้
กลับขึ้นมาเลยเหรอเว้ย ทุ่ม มันทุ่มตัวบ่ได้เนาะแต่ว่า
ครับ
มันเป็นของบ่ได้นอนเนาะ
ครับ
เออท่านจอนนี่ก็จะลงทุนหลายเด้อก็บอกอยู่ มันบ่ได้นอนนะ
ทุกอย่างบ่แน่นอนอ่าว่ามันสิได้คักๆซื้อได้คักๆแล้วก็บ่ได้คือเก่า
อย่างมัน
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนคือว่านั่นแหละนะครับ
สวัสดีก็ เดี๋ยวรอความฝันกันเด้อลุงเด้อ
อันใดก็ครับ
แต่ว่าเลขพวกนี้นะคนเอาโยมคนเอาไปฝันดีเด้
โอ้ผู้เพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นฝันดีบ่ครับ
เสียงคนเสียงกับคนฝันดีคนฝันว่าได้กบใหญ่พะนะอุ้มบ่ได้กบนี่นะกบใหญ่เลยอุ้มจับบ่ได้อุ้มบ่พะนะ
อื ม
ป๊าดคือฝันดีแต่ดอก เป็นผมเอาน้ำเลี้ยงนี่เนี่ย เฮ็ดแล้วสิหลวงพ่อเฮ็ดแล้วแล้วอ่ะเอ้าส่งไปให้แน่ส่งไปให้ก็ไปไปเสียงไปนอนเสียงเฮ็ดเสียง
ครับ
ตื่นมาเช้ามาโทรมาแต่ตีห้าพุ่นน่ะ
ครับ
เออคุ้มกันมันเป็นว่าเลขพวกนี้นะ ขึ้นมานะหันมันโมโมพลาดนะคันมาเขาทางเก่านะ ได้ทั้งหลังทั้งบน เพราะว่าเคยเปลี่ยนทีหนึ่ง
ครับผมอ่าขอบพระคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
จ้าจ้า
ครับกราบนมัสการครับผม
เจริญพร
นะครับก็เป็นพระอาจารย์ร่มโพนะครับเอาเมื่อนี้มาแล้วนะครับ ให้ก่อนนะครับให้ก่อน เด่นวิ่งเจ็ดกับแปดนะครับมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง แปด หนึ่งนะครับ เน้นที่เจ็ดศูนย์และแปดหนึ่งไม่ต้องกลับนะครับไม่ต้องกลับ สามตัวมีเจ็ดศูนย์สี่นะครับเป็นคู่เน้นนะครับแล้วก็มีแปดสองหนึ่งแล้วก็มีหกหนึ่งห้านะครับ จาก YouTube เฮงรุ่งเรืองห้าเก้านะครับ ให้พี่น้อง เอาไปพิจารณาเบื้องนะครับสุขๆมันๆล่ำๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ